สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับ อูนำไชยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผม บรรยากาศหลังบ้านเหมือนเดิมเนาะครับผม แดดแรงครับผม ฮ้อนคักเด้อครับผม เอฟซีครับ มื้อนี้อุดรบ้านเฮาครับ ก้อนเมฆเต็มเลยครับผม แดดนี่แฮงขนาดครับผม ได้มาถ่ายคลิปบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับผม อยู่ใต้เถียงนาคือเก่านี่แหละครับ มาถ่ายแนวทางให้เอฟซีทุกคนเบิ่งนำเนาะครับ ก็มื้อนี้เป็นคลิปเบ้าเนาะครับผม เป็นเลขสายด่วนเนาะครับผม เมืองนนท์ เลขสายด่วนเมืองนนท์ครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาด เป็นคลิปเบ้าเนาะครับ ก็ได้ให้มาก่อนหวยออกครับผม มื้อนี้อูนำไชยก็ได้มาตามให้เอฟซีทุกคนได้เบิ่งนำกันเด้อครับผม ก็อย่าเผลออย่าพลาดครับ มื้อนี้ก็มาลุยเดี่ยวคนเดียวครับผม มาลุยเดี่ยวคนเดียวครับ พ่อเก่ามาเชียร์แม่นำเชียร์ก็อยู่เทิงบ้านครับผม เลขด่วนสายเมืองนนท์ครับ นี่ครับ ว่าจะพาเอฟซีลงไปกะ ทางนี้กะมุ่นคักขนาดเด้อครับผม ครับ สวนบรรยากาศครับผม หลังบ้านเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เริ่มหน้าฮ้อนมาก็เหงาสะงอกแล้วครับผม ต้นหมากม่วงครับ นี่ครับ ฮ้อนมาก็เป็นไปหมดแล้วครับผม สิ่งแวดล้อมครับ เหลือแต่หมากฮุ่งนะครับ ยังเหมือนเดิมเนาะครับ สำหรับเอฟซีทุกคนก็ <coughs> ต้องอย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับผม เลขแนวทางของอูนำไชย จะมาถ่ายทอดให้เอฟซีทุกคนครับ นี่ครับ แดดแฮงขนาดเด้อครับ ปลาก็ได้ลงไปให้หัวอาหารแต่เช้าๆ พุ้นนะครับผม แดดแรงครับผม พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเลขสายด่วนเมืองนนท์ครับผม <coughs> เป็นแนวทางครับผม นี่ครับ ต้นแค ตัดออกนะครับผม มันหกเนาะครับ มองบ่ทั่วถึงครับ หลังจากไปตามพ่อประสิทธิ์เนาะครับ ก็ได้มาตามเลขสายด่วนให้เอฟซีเลยเด้อครับผม ก็ลงให้เบิ่งแล้วครับ โค้งสุดท้ายพ่อประสิทธิ์เนาะครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อเอฟซีครับผม ก็เบิ่งเป็นแนวทางไปนำกันเนาะครับ เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับ สิพยายามตามหาแนวทางให้เอฟซีทุกคนนะครับผม ครับ วนไปวนมาครับผม พาเอฟซีไปเบิ่งต้นกล้วยก่อนครับ กล้วยน้ำหอมนะครับผม บ่ใหญ่เนาะครับผม พอดีครับผม รอให้มันสุก ถ่ายให้เอฟซีเบิ่งอีกครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ ต้นงาครับผม ทางในครับ ครับ มีแต่สิ่งที่ปลูกไว้ก็มีแต่แนวกินเด้อครับผม ครับ โอ้ มีคนเฝ้าพร้อมเด้อครับผม <laughs> ครับ เอา สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม เลขด่วนสายเมืองนนท์เนาะครับ ก็เป็นบนล่างเลยเด้อครับผม 1 ตุลา 2566 มื้อนี้ครับผม เพิ่นก็ให้มาแบบบ่ได้เน้นนะครับผม เบิ่งเอาเป็นแนวทางครับผม 47 42 40 28 27 20 ครับผม 87 07 ครับ โอ้ 7 นี่มาคักๆ เลยครับผม 7 นี่ เห็นดังครับผม 7 มาทุกที่ครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับ แนวทางจากเลขด่วนสายเมืองนนท์เนาะครับ ครับ บรรยากาศแดดแฮงขนาดเด้อครับผม ก้อนเมฆครับผม งามขนาดเลยครับผม สีฟ้าๆ ท้องฟ้าครับ เข้ากับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม ประมาณ 10 โมงนี่แหละครับ ฝนเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็บ่มาเนาะครับ ก็ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับ บ่ได้ออกไปไสครับมื้อนี้ หลังจากพาน้องพีไปสวนน้ำเนาะครับ ก็มาลุยต่อเนาะครับผม ทำหน้าที่ตัวเองครับผม ก็ขอขอบพระคุณเอฟซีทุกคนนะครับ ที่ยังเมตตากรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อูนำชัยครับผม เป็นกำลังใจให้อูนำชัยตลอด อูนำชัยก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมทุกคน กำลังแรงใจ อูนำชัยก็ขออวยพรให้เอฟซีทุกคน งวดนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเงินเด้อครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับ เลขมีเข้ามีหลุดได้เนาะครับ เป็นธรรมดาครับผม ก็มาเป็นแนวทางให้ FC แหล้วครับ มื้อใดได้ออกไปทางนอก อู๋นำไชยก็สิพยายามเก็บถ่ายบรรยากาศภาพวิวให้ FC เด้อครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกไปเนาะครับ มื้ออื่นอู๋นำไชยก็สิได้ไปโรงเรียนไปสอบครับผม กลับมาเร็วแน่เนาะครับ ได้มาตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าเด้อครับผม สู้ๆ กันไปครับ เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อครับผม มื้อนี้แหละครับ มื้อทุกคนจะร่ำรวยนำกันครับผม อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม เอามาเบิ่งกันอีกรอบเนาะครับ เลขด่วนสายเมืองนนท์ 1 ตุลา 2566 บนล่างครับผม ก็นี่ครับ แคปหน้าจอเอานำเด้อครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับ 1 ตุลา 2566 ครับ 47 42 40 28 27 20 87 07 ครับผม กลับด้วยครับผม พ่อเก้ามาเชียร์ เขียนให้อย่างดีเลยเด้อครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับ เป็นแนวทางให้ร่ำให้รวยนำกันเนาะครับผม ในมื้อนี้ ผู้ใดที่เข้ามาชมคลิปอู๋นำไชย ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเงินเด้อครับผม เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเงินทอง อยู่ดีมีแฮง ถูกหวยรวยเงินเด้อครับผม ก็ให้โชคให้หมาน อยู่นำกันไปเรื่อยๆ เด้อครับผม กับอู๋นำไชย อู๋นำไชยพยายามตามหาแนวทางให้ FC ครับ อย่าถิ่มกันครับ ร่ำรวยนำกันงวดนี้แหละครับผม จ้ะ สู้ๆ เด้อครับผม เอา สำหรับคลิปนี้อู๋นำไชยก็ขอจบเพียงส่ำนี้เด้อครับผม สวัสดีครับ